สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันเช่นเคยในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด แล้วค่ะ เด็กๆลองทายสิคะว่าสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรนะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องแม่เหล็กนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมเรียนแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ แม่เหล็กคืออะไร แม่เหล็กหรือแมกเนต คือวัตถุที่สามารถดึงดูดเหล็กชนิดเดียวกันได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูแม่เหล็กชนิดต่างๆกันนะคะ ว่ามีแม่เหล็กชนิดใดบ้าง และมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ แม่เหล็กรูปตัว ยู แม่เหล็กชนิดนี้นะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับตัว ยู ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ แม่เหล็กรูปวงแหวน หรือแม่เหล็กรูปโดนัท แม่เหล็กชนิดนี้นะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับวงแหวน หรือคล้ายกับโดนัทนั่นเองค่ะ แม่เหล็กรูปกระดุม แม่เหล็กชนิดนี้นะคะ จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับกระดุมนั่นเองค่ะ แม่เหล็กรูปแท่งกลม แม่เหล็กชนิดนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นแท่ง แล้วก็มีลักษณะกลมสามารถกลิ้งได้นั่นเองค่ะ แม่เหล็กรูปแท่งสี่เหลี่ยม แม่เหล็กชนิดนี้จะมีลักษณะคล้ายกับตัวต่อไม้นั่นเองนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้รู้จักแม่เหล็กชนิดต่างๆกันไปแล้ว เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแม่เหล็กดูดอะไรได้บ้าง วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอการทดลองแม่เหล็กแสนสนุกมาให้เด็กๆได้รับชมกันด้วยนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าแม่เหล็กสามารถดูดอะไรได้บ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัว เด็กๆอย่างพวกเราก็เรียนรู้ได้ ลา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  กลับมาจากโรงเรียนแล้วหิวจังเลยค่ะ เอ๊ะวันนี้คุณแม่เตรียมอะไรไว้ให้กุ๋งกิ่งกินบ้างนะ อุ๊ย คุณแม่เขียนว่า แม่ออกไปตลาดกับน้องต้นกล้า ถ้ากุ๋งกิ่งหิว มีน้ำส้มกับเค้กอยู่ในตู้เย็นนะลูก รักนะจ๊ะ จากแม่ <laughs> คุณแม่ของกุ๋งกิ่งน่ารักจริงๆเลยค่ะ กลัวว่ากุ๋งกิ่งหิวเลยเตรียมน้ำกับขนมไว้ให้ด้วย <laughs> เอ๊ะ ว่าแต่คุณแม่ติดกระดาษใบนี้กับตู้เย็นได้ยังไงนะ กุ้งกิ่งอยากรู้จังเลย อ๋อ นี่ไงคะเพื่อนๆ มันมีแม่เหล็กอยู่นี่เอง กระดาษถึงติดอยู่บนตู้เย็นได้ <laughs> เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมแม่เหล็กถึงดูดของบางอย่างได้ แต่ดูดของบางอย่างไม่ได้ วันนี้มาทดลองกันดีกว่าค่ะ ว่าของชิ้นไหนที่แม่เหล็กดูดได้ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ของกุ๋งกิ่งค่ะ โจทย์วันนี้คือ เราจะเอาแม่เหล็กมาทดลองดูด ดูว่าของชิ้นไหนที่แม่เหล็กดูดได้ และของชิ้นไหนที่แม่เหล็กดูดไม่ได้ อุปกรณ์ในการทดลองอย่างแรกต้องมีก็คือ แม่เหล็กค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็เตรียมของที่อยากจะทดลอง วันนี้กุ๋งกิ่งเตรียมคลิปหนีบกระดาษ ดินสอ กรรไกร ไม้แขวนเสื้อ กิ๊บติดผม แล้วก็กระดาษสีขาวมาค่ะ เริ่มต้นจากอะไรดีนะ นี่เลย กระดาษสีขาว ดูซิว่าแม่เหล็กจะดูดไหมนะ หนึ่ง สอง สาม เอา ไม่ดูดนี่นะอืม งั้นลองกรรไกรบ้างดีกว่า กุ้งกิ่งว่าต้องดูดแน่ๆเลย <laughs> เพื่อนๆว่าแม่เหล็กจะดูดกรรไกรไหมคะ มาลองดูกันนะ หนึ่ง สอง สาม เย้ ว้าวดูดจริงๆด้วย กุ้งกิ่งทายถูกค่ะ <laughs> คราวนี้ลองคลิปหนีบกระดาษบ้างดีกว่า เพื่อนๆลองทายดูนะ ว่าแม่เหล็กจะดูดไหม ไหนดูสิ ว่าใครทายถูกบ้าง หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ดูดค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ติดแน่นเลย ฮ่า งั้นเรามาลองเลือกกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ว่าของที่เหลือ ดินสอ ไม้แขวนเสื้อ กิ๊บติดผม จะมีอะไรที่แม่เหล็กดูดบ้างนะ เรามาทดลองต่อกันค่ะ จับตาดูดีๆนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าทำไมแม่เหล็กจึงดูดของบางสิ่งได้ แต่ดูดของอีกสิ่งไม่ได้ เพราะในแม่เหล็กจะมีสารที่เรียกว่า สารแม่เหล็ก หรือ magnetic substance ที่ทำให้แม่เหล็กสามารถดูดสิ่งของต่างๆรอบตัวได้ ซึ่งแม่เหล็กจะดูดของที่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบเช่นเดียวกัน หรือง่ายๆก็คือ แม่เหล็กจะดูดสิ่งของที่เป็นเหล็ก หรือโลหะ แต่จะไม่ดูดสิ่งของที่เป็นไม้ พลาสติก หรือกระดาษนั่นเอง แม่เหล็กมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ นอกจากกุงกิ่งได้เอามาทดลองเพื่อทดสอบสมมุติฐานแล้ว แม่เหล็กยังเอาไปทำเป็นเข็มทิศ ทำกังหันลมผลิตไฟฟ้า ทำแม่เหล็กติดตู้เย็น ทำแม่เหล็กที่ป้องกันประตูกระแทก หรือที่ฝากล่องดินสอ หรือกระเป๋านักเรียนก็ได้ค่ะ การทดลองวิทยาศาสตร์นี้สนุกจังเลย ทำให้กุงกิ่งได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้กุงกิ่งพาเพื่อนๆมาทดลองเรื่องสนุกกับแม่เหล็กไปแล้ว ครั้งหน้ามาติดตามการทดลองใหม่ๆได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้กุงกิ่งไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ
หลังจากที่เด็กๆได้รับชมการทดลองแม่เหล็กแสนสนุกไปแล้ว แม่เหล็กดูดอะไรได้บ้างคะเด็กๆ แม่เหล็กจะดูดสิ่งของที่เป็นเหล็กเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถดูดพลาสติกและไม้ได้นั่นเองค่ะ การบ้านสัปดาห์นี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีสิ่งของที่ดึงดูดกับแม่เหล็กตามจินตนาการค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเข็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ